อันนี้คือต้นใต้สิ่งซึ่งจะเอาไปทำระเบิดได้เลยเห่เห็นไหมมันหอมันนีบตัวแต่อย่าดึงนะมันจะบาดมือแต่เบาบางกับบ้านอะอันนี้เดี่ยวหนูจะเอาแขกมาโดน่าหนูอะว่าพี่ไม่ต้องเปิดแล้งหนูทำไมคะ อะไรคะทำระเบิดทำระเบิดโอเคเอาชูชูไว้เดี๋ยวมันแตกชูไว้ชูไว้ววทางนี้ค่ะที่มนี้ สองสามสี่ห้าหกเจ1ด1ปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหสปดีดงมา่หน มีใครจะตอบมามีได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นมันเนือะขบมันไม่ใช่ตะขับมันคือลูกตัวไสเดือนใช่มันคือไสเดือนไส,เด,นสเดือนไม่ําอะไร